โอ๊ยตายตายตายกว่าศาลจะบอกเลิกศาลโอ้ย ขานั่นน่ะเป็นตะคริวอยู่แล้วตะคริวคนแก่ พักเที่ยงแล้วนะคะ โอ้ตาย ไม่มีคนอยู่ข้างล่างก็แล้วเหรอห้องคดีห้องสืบสวนคดีก็มีคนอยู่ไหมไม่มีอีกโอ้ตายตายสงสัยไปกินข้าวพักเที่ยงกันหมดแล้ว โอ้ยเคารพศาลก่อนอ่ะเคารพคุณศาลเคารพค่ะเคารพเป็นหนีรัญญา โอ้ my god คุณน้อย มีคนอยู่ไหมก็ไม่มีเลยข้างบนมีคนอยู่ไหมก็ไม่มีมีแต่ปลาเนี่ยปลาก็ไม่มีโอ้ยตายฉันอยู่คนเดียว โอ้ย คนน้อยปลาก็ไม่มี ฉันจะเป็นบ้าไปแล้วนะคะ โอ้ยตายตายตายข้าวเที่ยงมีอะไรกินบ้างเนี่ยไม่มีอีกมีแต่น้ำเลมอนเอามาทำไม ฉันทำข้าวกินเองก็ได้กินอะไรดีเนี่ยไม่อยากกินอะไรเลยไม่กินอะไรแล้ว ฉันเพิ่งกินมาด้วยตอนสิบโมงมาเข้าสารสิบเอ็ดโมงกลัวฉันหิวตอนนี้สิบสองโมงโอ๊ยตายเมื่อกี้แข่งขัน ดุเดือดกันมากเลยค่ะพิพากษากันโอ๊ยตายตายตายไหนมีคดีให้แม่ไหนต้องไปอะไรไหม ฮะวันนี้มีต้องไปออกแมตช์อะไรไหมเนี่ยฮะโอ้ยโอ้ยเจ็บคอโอ้ยโอ้ย ลำบากลำบน จริงๆนะคะเอาไหนเปิดสมุดบันทึกดูซิ ไหนต้องไปไหนอีกเออโอ้ย งานฉันก็เยอะจังเลย ไหนไหนไหนวันนี้วันที่วันนี้วันที่ห้ามีมีนาคมนะคะ นักแต่งเพลง โอ้ โอ้ my god นักแต่งเพลงฉันต้องไปตามล่าหานักแต่งเพลงกลับมาพิพากษาเพื่อมาเป็น เพื่อมาเป็นพยานคดีจดหมายข้อความของคุณทนายที่ได้หายไป และคุณทนายให้เบาะแสมาว่าก่อนที่อันนี้ก่อนที่จะหมดเอ้ยไม่ใช่โอ๊ยตายฉันอ่านอะไรเนี่ย ก่อนที่ จดหมายจะหายไป มีนักแต่งเพลง คุณเอมม่าเอมม่าวันนี้มาสืบสวนคดีแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ที่กระทำความผิด มีแต่นักแต่งเพลงที่ตอนนี้ถูก ถูกเป็นผู้ต้องสงสัย โอ๊ยตายแล้วท่านต้องไปตามหานักแต่งเพลงอีกโอ๊ยตายศาลวันนี้ศาลก็ไม่ว่างด้วยเลยไม่มีใครว่างกันเลยฉันจะบ้าตายแล้วโอ๊ยตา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 ยอะไรอะไรก็ส่งงานมาให้ฉัน ตายแล้วเสมียนจะเป็นหมาวกแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ๊ยตายตายตายฉันจะเป็นลมไปนั่งก่อนสิโอ๊ยลืมไปจะเป็นตะคริวจะ <laughs> ไปนั่งทำไมอ่ะเออ แต่งั้นไปลงแมทกันเลยนะคะคุณผู้ชมไปลงแมทก่อนค่ะไปลงแมท โอ้ยมากันแล้วค่ะ มาอยู่ในแมปอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยตายตายตาย แมปนครไม่หวั่นเอ้ยไม่หลับไม่ไรโอ้ยตายตายตาย อืมแถวนี้มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าผู้รอดชีวิตไหมคะ สวัสดีค่ะอยู่ชั้นสองแน่เลยเชื่อแม่สิ สวัสดีค่ะ นั่นไง สวัสดีค่ะ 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 โอ้ยตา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 ยหอยหอย อืม มาไปเลยค่ะลูก รอด ฮึมันจะได้ไม่กล้าพังไม้ใส่แม่ อืม อืม สั่งสั่งไปเลยไปเลยค่ะ ถ้ามันไม่พังถ้ามันไม่อันนี้มันก็ตายค่ะ มันก็ตายอย่างเดียวค่ะ มันก็ตายค่ะ แบบนี้ไงคะ อืม ไม่ต้องห่วงสมุดจดบันทึกของแม่หรอกค่ะลูก เพราะว่าตรงนี้มันมีห้องวีนะลูกเอ้ย ไปค่ะลงห้องวีเลย นั่งไปค่ะสวยๆอุ้ยปั่นกันไวมาก โอ้ย มันจะปั่นกันไวไปไหนวะ ไม่เข้าใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นนักแต่งเพลงแถวนี้ไหมลูกคะลิลลี่ นักแต่งเพลงอยู่ไหนคะสวัสดีค่ะคุณรถไฟ เห็นนักแต่งเพลงแถวนี้ไหมคะ โอ๊ยตายตายตาย มันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยฮะ นี่ไง นักแต่งเพลงเดี๋ยวฉันเข้ามาเอาอืมฉันตีเธอก่อนก็ได้แผลหนึ่ง โอ้ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะสาว โอ้ยฉันไม่โดนอีกหอย ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมคะ ฮะ ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมคะ ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมคะ ฮะฮะฮะปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมคะลูก ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมคะ ฮะ ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมคะ ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมคะ ฮะ ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมลูก อืม ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยไหมคะสาวสาว หยุดทำหาอะไรทั้งสิ้น ฉันไม่ให้พวกหล่อนทำอะไรกันตรงนี้ มานี่ ไปห้องวีค่ะ ปาร์ตี้ห้องวีกันเลยค่ะ ไปค่ะ นักปรุงน้ำหอม เธอเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวแล้วนะที่เธอไม่เจ็บอ่ะอีลิลลี่มันจะมาช่วยไหมฮะเอามันมาช่วยมันก็ตายอีกแล้วมันดอกหมดเลย วันนี้ค่ะยังจะมันหน้าปั่นอีกอีหอย หยุดมั่นหน้าแล้วปั่น อือหือฉันมาผิดคนแต่ก็รู้จุดอ่อนจุดเด่นจุดด้อยจุดขยัน จุดหมั่นเพียร จุดบกพร่องหมั่นเพียรเพียรขยัน นี่เน่มึง โดนพางชนชนตายตายตายแม่เอ้ย ลิลลี่อยู่ตรงนี้ไปนะลูก เดี๋ยวแม่มา แม่ไปดูก่อนว่ามันอยู่ไหน มันยังไม่ไปช่วยเพื่อนมันอีกเลย มันจะไม่ช่วยเพื่อนมันจริงเหรอฮะ เลยเฟดไปแล้วนะสองคน ส่วนอีลิลลี่ให้มันลุกเองไปค่ะจ่ายลุกเองไป นี่ไงมันมาจริงด้วยเว้ย มันลุกเองแล้ว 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 มานี่น้ำหอม มานี่ มานี่เลย อืม ฉันจะพังไม้ก่อน โอ้ลืมไป ฉันมีบันทึกไม้อยู่นี่หว่า โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ อืม พังไม่โดนหรอกบอกก่อน อืม อันนี้ไปแล้วกัน มันไม่มาหรอกเชื่อแม่สิ เปลี่ยนเป็นทิศทางเดียวกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆ ลูกสาว โอ้ยตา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 ย โอ้ลืมลืมลืม ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันใช้ผิดอัน นี่แน่ ฉันบิงฉันมาอีกรอบแล้ว ฉันจะไปเอาน้อง เชียร์ลีดนะคะ หิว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 ของมัน มันปั่นจนได้ มันปั่นจนได้ ปั่นจนได้จนได้ อืม หวัดดีค่ะ มาเอาอะไร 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 มาเอากระไร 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 มาเอากระไรคะ มานี่ลุกขึ้นมา อย่าดื้อกับแม่นะคะกับผู้เป็นแม่คือผู้เป็นใหญ่ที่สุดนะคะ น้ำนมแม่นี่มันดีจริงๆนะคะ เออ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เราจัดการนักแต่งเพลงได้ถือว่าฟินิชลุกนะคะอ๋อไม่ใช่ค่ะคนละอันฟินิชเควสฟินิชเควสค่ะ เออ ตาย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 แม่ว่าแล้วลูกโอ้ยตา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 ย เพี้ยนี่เน่มึงตายแน่เลยแป๊บก็ อยู่ไหนอยู่ไหนอีกคนนึงมันอยู่ไหนฮะอีนักปรุงน้ำหอมนักปรุงน้ำหอมนักปรุงน้ำหอมอยู่ไหนลูกเอ้ยนักปรุงน้ำหอมนักปรุงน้ำหอมลูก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 สเปนร้อน มันอยู่ไหนมันไปแล้วเหรอมันไปยังมันยังไม่ไปค่ะน้อง ดุมอยู่นี่ดุมอยู่นี่จำไว้แม่จะจำแม่จะจำไว้จะไม่ขึ้นใจจะไม่ดีเลยค่ะ ตอนนี้ไม่อยากรู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ไหมอยู่อีกู มัน อยู่ที่ใดหนแห่งหนใด ไม่บอกคุณแม่ ยังไงอีกาก็ต้องขึ้นค่ะ ถ้างั้นเราจะไป หาน้อง มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นจริงๆด้วยมานี่ มานี่ ไปนั่งเก้าอี้เดี๋ยวแม่จะไปจัดการนักปรุงน้ำหอมก่อนนะหนูอยู่นิ่งๆนะลูกนะเดี๋ยวแม่มานะคะสาวๆโอ้ยไปค่ะ แม่เห็นเธอแล้วฉันเห็นเธอแล้วมานี่เธอไปไหนฮะ มันหายไปอีกแล้ว ทีนี้ก็หายกันเก่งทีนี้ อยู่แถวนี้ไม่ก็นี่ไงอยู่นี่จริงด้วย อยู่นี่จริงด้วย อยู่นี่จริงด้วยหนูจะคิดว่าหนูจะฉีดนมต่อหน้าแม่แล้วแม่จะให้อภัยนี่เน่ แป๊บนึงนะคะ โอ้ฉันยังไม่ได้พังไม้เลย โอ้ยตายอย่างน้อยเราก็ตามนักแต่งเพลงกลับมาพิพากษา นะคะ อ่ะ โอ้ยตายตายตายกลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วก็ยังไม่มีคนอยู่เหมือนเดิมเลย ไหนๆก็ไม่มีคนอยู่แล้วขอนั่งที่ศาลหน่อยนะคะคุณแม่ศรีธัญญาหนูขอนั่งหน่อยค่ะเดียนขอนั่งหน่อยค่ะโอ้ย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 ซ้อมแบบผู้พิพากษาก่อนเกางอกก่อนโอ้ยเงางอกงอกงอก ไม่มีเหาค่ะมีแต่งอกงอกนี่เป็นสีม่วงนะคะย้อมผมมาแล้วค่ะ มงกุฎเดียนสวยไหมล่ะคะอู้ตายแล้วคุณน้อยค่ะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่อยาก รับชม ต่อนะคะเพราะว่าทางนี้นี่ยังไม่หมดนะคะการพิพากษาเรายังมีต่อค่ะใครอยากชมการพิพากษาการกลับมาอีกครั้งของแม่ศรีธัญญามาพบกับอาชีพใหม่การพิพากษาอดุเดือดเนี่ยก็สามารถกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสิบไลค์นะคะและเดี๋ยวเจ๊วีนใช่ไหมอีเจ๊เจ้าของช่องนี่แหละเจ๊วีนเนี่ยเขาจะมาต่อให้เขาจะมาทำคลิปต่อให้นะคะอ่ะแต่งั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะค่ะเดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวยังไม่ได้กินข้าวเลยฉันไปทำงานมาตั้งนานฉันไม่ได้กินข้าวเลยค่ะถ้างั้นก็ขอกราบสวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกระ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 กับอีเจเวแล้วก็กับเดียด้วยนะคะและใครนะคะ ก็ติดตามก็ด้วยนะคะใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามก็ด้วยนะคะขอร้องนะคะเดียนขอร้องแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการพิพากษาของเดียนและแม่ศรีธัญญาต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ